ลือย้ายค่าย หลังค่ายเพลงดังอเมริกาโพสต์ภาพลิซ่า BLACKPINK เรียกได้ว่ายังคงคลุมเครือมากสำหรับการต่อสัญญาของสี่สาว BLACKPINK กับค่าย YG Entertainment ที่แม้ว่าจะมีข่าวลือว่าสามสาวเจนนี่ จีซูและโรเซ่มีแนวโน้มจะต่อสัญญา แต่กับลิซ่าและลิสามโนบาลสมาชิกสาวชาวไทยก็ยังไม่มีความคืบหน้า จนหลายๆคนคาดว่าไม่น่าจะต่อสัญญากับทางค่ายแล้ว ล่าสุด YG Entertainment ก็ได้ประกาศคอนเสิร์ตปิดทัวร์ Born Pink ของทั้งสี่สาว ว่าจะจัดขึ้นที่เกาหลีใต้เป็นเวลา 2 วันด้วยกันทำเอาแฟนๆหวั่นใจว่าอาจเป็นคอนสุดท้ายที่อยู่ครบทั้ง 4 คน โดยก่อนหน้านี้ได้มีรายงานว่ายังไม่มีการยืนยันที่แน่ชัดถึงการต่อสัญญาของสี่สาว BLACKPINK ที่ได้หมดอายุสัญญาครบ 7 ปีไปแล้วเมื่อวันที่ 8 สิงหาคมที่ผ่านมา แต่ก็ได้มีการขยายอายุสัญญาออกไปจนถึงสิ้นเดือนสิงหาคม หลังจากที่ยังหาข้อตกลงที่พอใจกันทั้งสองฝ่ายยังไม่ได้ หลังจากจุดการเริ่มต้นการแสดงคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink เมื่อกลางเดือนตุลาคมในปีที่ผ่านมา สาวๆ BLACKPINK ก็ได้ตระเวนจัดคอนเสิร์ตไปแล้วกว่า 70 รอบกว่า 22 ประเทศ โดยทางต้นสังกัด YG Entertainment ก็ได้ประกาศจัดคอนเสิร์ต BLACKPINK World Tour Born Pink ในวันที่ 16 และ 17 กันยายนนี้ ซึ่งตามกำหนดการเดิมก็ระบุไว้ว่าจะสิ้นสุด Born Pink สิ้นเดือนสิงหาคม ก็ได้มีการประกาศจากทางค่ายว่าคอนเสิร์ต Born Pink จะสิ้นสุดลงที่กรุงโซลในประเทศเกาหลีใต้ วันที่ 16-17 กันยายนนี้ ซึ่งก็ถือว่าเป็นการแสดงรอบสุดท้ายที่นับว่าเป็นการสิ้นสุด World Tour ที่ยาวนานกว่า 11 เดือนของสาวๆ และเหล่า BLINK ทั่วโลก เรียกได้ว่าทั้ง 4 สาวนั้นถือเป็นประวัติศาสตร์หน้าใหม่ของวงการเคป๊อปที่สาวๆ ต่างก็ได้สร้างสถิติกันอย่างมากมาย นับตั้งแต่เดบิวต์จนถึงปัจจุบัน และประสบความสำเร็จเป็นอย่างมาก กลายเป็นที่รู้จักไปทั่วโลก และล่าสุดก็ได้กลายเป็นประเด็นร้อนแรงในวงการบันเทิง รวมถึงอุตสาหกรรมทั่วโลกต่างก็จับตามองสำหรับลิซ่า BLACKPINK จะเดินหน้าต่อสัญญากับค่ายเดิม YG Entertainment หรือไม่ เพราะล่าสุดค่ายเพลงชื่อดังระดับโลกได้ออกมาเคลื่อนไหว Instagram UMG หรือ Universal Music Group ซึ่งได้มีการโพสต์รูปภาพเดี่ยวของลิซ่าที่ได้อยู่ในอิริยาบถที่สบายๆ ซึ่งก็คือรูปภาพที่กำลังเที่ยวทะเลอยู่นั่นเอง พร้อมระบุข้อความสั้นๆว่าลลิสาและอิโมจิรูปหัวใจสีฟ้า หลังจากที่โพสต์ดังกล่าวได้ปรากฏออกไปนั้น ก็ได้กลายเป็นที่พูดถึงทันที และที่สำคัญยิ่งเป็นการตอกย้ำกระแสข่าวลือว่าลิซ่าอาจจะไม่ต่อสัญญากับค่าย YG Entertainment Universal Music Group คือค่ายเพลงยักษ์ใหญ่ระดับโลกที่ประกอบไปด้วยศิลปินชื่อดังระดับโลกไม่แพ้กัน อาทิ Taylor Swift Lady Gaga Maroon 5 Justin Bieber และ Olivia Rodrigo โดยมี Vivendi สื่อชั้นนำของฝรั่งเศสที่ผลิตคอนเทนต์แบบครบวงจร ไม่ว่าจะเป็นสื่อโทรทัศน์ โฆษณา เพลง และเกมที่เป็นเจ้าของ หากย้อนไปก่อนหน้านี้ลิซ่ายังเคยทำงานให้กับ Intercorp Records ค่ายในเครือ Universal Music Group ที่เป็นผู้จัดจำหน่ายของ BLACKPINK นอกทวีปเอเชีย อย่างไรก็ตาม รูปที่โพสต์ไปนั้น นอกจากจะมีการแท็ก IG ของลิซ่าแล้ว ยังมีการแท็ก IG วง BLACKPINK อีกด้วย ทางนี้ก็ยังไม่มีประกาศอย่างเป็นทางการว่าลิซ่าจะต่อสัญญากับค่ายเดิม หรือย้ายไปเซ็นสัญญากับค่ายใหม่จริงหรือเปล่า ก็คงต้องรอติดตามกันต่อไป ว่าอนาคตของลิซ่าจะเป็นอย่างไร